สวัสดีคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ cine'pop รายการบันเทิงภาพยนตร์เพื่อคนวัยพ็อปครับ และวันนี้ผมคชานนทนันท์ก็รับหน้าที่เป็นพิธีกรเหมือนเดิมนะฮะ รับชมรายการของเราได้ทางช่อง True Movie Hits True Thai Film และ True Film Asia ครับ แน่นอนว่าบรรยากาศข้างหลังของเราในวันนี้ไม่ใช่ Cineplex Studio นะครับ วันนี้เรามาถ่ายทำนะฮะกันที่นี่เลยครับผม Mega Cineplex นะฮะ โรงภาพยนตร์ที่ศูนย์การค้าเมกะบางนาครับ หลายๆ คนก็อาจจะสงสัยว่า อ้าว โรงภาพยนตร์ที่นี่มีดียังไงบ้างคชา ผมบอกได้เลยนะครับว่าเป็นโรงภาพยนตร์ระบบดิจิตอลที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับ มีมากกว่า 3,500 ที่นั่งเลยทีเดียวครับ แล้วก็ฉายในระบบ Real D 3D นะฮะ เรียกได้ว่าภาพนี้จะสว่างกว่า แล้วก็พุ่งออกมาทะลุจอมากกว่าแน่นอนนะฮะ รวมไปถึงแว่น3มิติของเขานะฮะที่ขึ้นชื่อมากๆ เพราะว่าใส่แล้วเบาแล้วก็สบายมากๆครับผม เอาเป็นว่าถ้าใครยังไม่ได้มาสัมผัสประสบการณ์แบบนี้นะ มาสัมผัสกันได้นะครับ นอกจากโรงภาพยนตร์แล้วก็ยังมีกิจกรรมอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการร้องคาราโอเกะนะครับ รวมไปถึงการโยนโบว์ลิ่งหรือว่าการเล่นไอซ์สเก็ตก็เรียกได้ว่ามาใช้บริการกันได้นะครับผม มาถึงหนังที่เราจะมา proudly present กันในวันนี้นะครับ คุณผู้ชมผมบอกได้เลยว่าเป็นหนังแฟรนไชส์ที่มีมาอย่างยาวนานนะฮะ เป็นหนังเกี่ยวกับการผจญภัยในห้วงอวกาศครับผม ถ้าผมพูดถึงยาน Enterprise หลายๆ คนก็จะร้องอ๋อขึ้นมาทันที ฉันรู้แล้วว่าหนังเรื่องนี้คือเรื่องอะไรนะฮะ นั่นคือ Star Trek นั่นเองครับผม ผมบอกคุณผู้ชมเลยว่า Star Trek เนี่ยเขามีการสร้างมาอย่างยาวนานมากๆฮะแล้วก็มีมาหลายภาคด้วยกัน ถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณ 12 ภาคด้วยกันคุณผู้ชม และภาคที่ผมพูดถึงเนี่ยเป็นภาคที่ 13 เรามาย้อนความหลังกันหน่อยไหมครับว่า 12 ภาคเนี่ยมีภาคอะไรกันบ้างฉายในปีไหนบ้าง จะมีใครจำกันได้บ้างนะฮะ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปย้อนความหลังกันครับ มาเริ่มกันในปี 1979 กันได้เลยนะฮะ ที่ Star Trek The Motion Picture นะฮะ ได้ฉายออกสู่สายตาชาวโลกเป็นครั้งแรกนะครับผม และอีก 3 ปีต่อมาฮะในปี 1982 เนี่ย ก็เข็นภาค 2 ออกมานะฮะ Star Trek II The Wrath of Khan นั่นเองครับผม แล้วก็มาต่อกันในภาค 3 นะฮะ ตามมาติดๆในปี 1984 ครับ กับ Star Trek 3 นะฮะ The Search for Spock นะครับ แล้วก็มาต่อกันในภาคที่ 4 ฮะ กับ Star Trek 4 นะฮะ The Voyage Home ในปี 1986 นั่นเองครับผม แล้วก็มาถึงในภาคที่ 5 นะครับ The Final Frontier นะฮะ ในปี 1989 ครับ แล้วเราก็เดินทางมาถึงภาคที่ 6 กันแล้วนะฮะ กับ Star Trek 6 นะฮะ The Undiscovered Country ครับ ในปี 1991 นะครับ แล้วก็มาถึงภาคที่ 7 นะฮะ Star Trek Generation นั่นเองครับ ในปี 1994 ครับ และในภาคที่ 8 นะฮะ Star Trek First Contact นะฮะ ในปี 1996 ครับ และภาคที่ 9 นะฮะ Star Trek Insurrection ครับผมในปี 1998 และมาถึงภาคที่ 10 ครับผม Star Trek Nemesis ครับในปี 2002 ฮะ แล้วก็มาถึงภาคที่ 11 ครับผม Star Trek ในปี 9 และก็ภาคที่ 12 ครับ Star Trek Into Darkness ในปี 2013 ครับผม และในภาคที่ 13 นี้นะครับคุณผู้ชมเขาใช้ชื่อภาคว่า Star Trek Beyond นั่นเองฮะซึ่ง reboot มาจากซีรีส์นะฮะที่ฉายในโทรทัศน์นะฮะในปี 1966 ถึงปี 1969 นั่นเองครับ Star Trek Beyond จะเป็นยังไง ผมก็บอกคุณผู้ชมไม่ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราต้องไปชมพร้อมๆกันในช่วงนี้เลยครับ แล้วกลับมาอยู่กับ Cine'Pop กันต่อครับ
Is that music?
It's a good choice.
Hey, well played.
We got no ship. No crew. How are we gonna get out of this one?
We will find hope in the impossible.
Well, at least I won't die alone. Well, that's just typical.
Let's hope this doesn't get messy.
This is where it begins, Captain. This is where the frontier pushes back.
What the hell is this?
I know why you're here. Why we are all here.
เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับตัวอย่างแรกนะฮะของ Star Trek Beyond นะครับผมเรียกได้ว่าน่าสนใจมากทีเดียว แต่มีน่าสนใจมากกว่านี้แน่นอนคุณผู้ชม แต่ผมยังไม่ให้ไปดู ผมจะให้คุณผู้ชมดู 5 อันดับหนังทำเงินโดย Major Box Office กันก่อนนะครับว่าจะมีหนังเรื่องอะไรอยู่อันดับไหนกันบ้างฮะแล้วกลับไปอยู่กับ Star Trek Beyond กันต่อครับ
ได้เวลาติดตาม Major Box Office 5 อันดับหนังทำเงินโดย Major Cineplex ประจำสุดสัปดาห์วันที่ 14-17 กรกฎาคมนี้กันแล้วนะคะ
We are on our own. We have one goal right now. Survival.
เริ่มกันที่อันดับ 5 เป็นหนังเข้าใหม่เรื่อง The Purge Election Year หนังภาคต่อที่แอคชั่นจัดเต็ม ยิงกันระห่ำ การันตีความมันและความหวาดเสียวอย่างไม่ต้องสงสัยเลยค่ะ
You gentlemen understand what's at stake here?
อันดับ 4 ตกลงมาจากอันดับ 1 กับหนังแนวระทึกขวัญเรื่อง The Shallows นรกน้ำตื้น หนังฉลามที่สุดตื่นเต้น สมจริง โดยได้นักแสดงสาวอย่างเบรคไลฟลีย์มาแสดงนำค่ะ
Somebody's trying to unleash the dead on New York City.
อันดับ 3 เป็นหนังเข้ามาอีกหนึ่งเรื่องกับ Ghostbusters หนังรีบูตในรูปแบบใหม่ที่กลับมาให้ได้ฮากันอีกครั้ง
เมื่อกองทัพวิญญาณร้ายรุกรานมนุษย์
ด้วยนักแสดงดำเนินเรื่องหลักเป็นผู้หญิงพร้อมด้วยนักแสดงสุดหล่ออย่างคริสแฮมเวิร์ธก็มาร่วมสร้างสีสันกับเขาด้วยค่ะ
คนทั้งโลกเรียกหาพวกเธอ ทีมเดียวที่จะกำราบผีร้ายได้อยู่หมัด ไม่มีน้ำมนต์ไม่ต้องใช้สายสิญจน์ลุยผีร้ายด้วยอุปกรณ์ไฮเทคสุดล้ำ We look so cool.
อันดับ 2 เป็นของหนังเข้าใหม่เช่นกันค่ะ กับหนังแอนิเมชันเรื่อง Ice Age Collision Course ที่คราวนี้จัดเต็มมากกับความน่ารักของเหล่าฝูงสัตว์ และความกวนของเจ้าสแครตตัวปัญหาค่ะ
Sid, Diego, Buck, and Scrat.
Do you mind?
Fun sucker! Incoming!
Move! Move! Get inside the cave!
สิ่งที่นายทำอยู่
และอันดับที่ 1 หนังทำเงินสูงสุดของไทยประจำสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
มันผิดกฎหมาย มึงกูอะ
ได้แก่เรื่องขุนพันธ์ผลงานเรื่องล่าสุดของผู้กำกับก้องเกียรติขมสิริ
ต่างแค่เสื้อผ้า
ที่ได้อนันดาเอฟริงแฮมมารับบทเป็นอดีตนายตำรวจชื่อดัง ที่ปราบเสือตามภูมิภาคต่างๆของประเทศค่ะ ส่วนในสัปดาห์หน้าจะมีหนังเรื่องไหนติด 5 อันดับหนังทำเงินกันบ้าง ต้องมาติดตามกันนะคะ
คุณผู้ชมครับ และนี่คือ 5 อันดับหนังทำเงินโดย Major Box Office ครับผมขอแสดงความยินดีกับหนังทุกๆ เรื่องด้วยนะฮะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณ Major Cineplex ครับ ที่เอื้อเฟื้อข้อมูลมาให้รายการ cine'pop ของเราครับผมแต่สัปดาห์หน้าคุณผู้ชมมีหนังมาแนะนำให้ไปชมกันครับ มีมาฝากกันหลายเรื่องเลยนะฮะในช่วงนี้เลยครับผม New Movies by Major Cineplex มีมาฝากกันหลายเรื่องก็จริงแต่ผมขอหยิบเรื่องเด่นๆออกมาสัก 2 เรื่องแล้วกันนะฮะมาเริ่มกันที่เรื่องแรกครับ เป็นหนังแอคชั่นนะฮะเรื่องนี้ผมว่าพูดชื่อมาหลายๆคนต้องรู้จักกันแน่นอนกับเจสันบอร์นนั่นเองนะ หลายๆคนร้องว้าวกันเลยทีเดียว เพราะว่าหลาย ๆ ภาคที่ผ่านมานะฮะบอร์นเขาจำตัวเองไม่ได้ว่า เขาเป็นใคร แต่ในภาคนี้ผมบอกได้เลยคุณผู้ชม เขาเริ่มจะจำตัวเองได้แล้วครับว่าเขาคือใครกันแน่นะฮะและในภาคนี้เขาจะมีภารกิจต้องไปทำอะไรก็ลืมไปติดตามกันได้นะครับผมแล้วก็มาต่อกันอีกหนึ่งเรื่องฮะกับหนังไทยที่มีชื่อเรื่องว่า มหาลัยเที่ยงคืนนะฮะเขาบอกเป็นหนังสยองขวัญขำกลิ้งด้วยอ้าวต้องลองมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะฮะแล้วนี่เป็นหนัง เรื่องแรกฮะที่มากกี้ราศีนะฮะได้เล่นด้วยนะครับผมต้องมาดูกันว่าจะสยองขวัญขนาดไหน จะขำกลิ้งขนาดไหนอันนี้ต้องไปชมกันเองนะฮะในโรงภาพยนตร์ครับผมนอกจาก 2 เรื่องนี้มีอีกหลาย ๆ เรื่องที่น่าสนใจครับ ติดตามได้ในช่วงนี้เลยฮะ New Movies by Major Cineplex ครับผม
สัปดาห์หน้ามีหนังเข้าใหม่มาให้ชมกันหลายเรื่องค่ะ
He's seen things. He knows things. What if he's not coming for us? What if it's something else?
เริ่มกันที่เรื่องแรกกับหนังแนวแอคชั่นเรื่องเจสันบอร์นเรื่องราวของสายลับเจสันบอร์นที่กำลังจะบอกได้ว่าตัวเองเป็นใคร หลังจากความทรงจำเก่าๆของเขาค่อยๆกลับคืนมา และเขาต้องหาคำตอบว่าสิ่งใดเป็นเรื่องจริง สิ่งใดเป็นเรื่องโกหก
People are safer because of what you did.
เจสันบอร์นกำกับการแสดงโดยพอลกรีนกราสหนังนำแสดงโดยแมตต์เดมอน อลิเซีย วีกันเดอร์ จูเลีย สไตล์ส และทอมมี่ ลีโจนส์
ผมกลัวผี
เรื่องต่อมาเป็นหนังแนวตลกสยองขวัญกับเรื่องมหาลัยเที่ยงคืน ที่เล่าเรื่องราวของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง ซึ่งเคยมีนักศึกษาเสียชีวิตก่อนเรียนจบทำให้ทางมหาวิทยาลัยตัดสินใจเปิดห้องเรียนพิเศษสำหรับคนตาย เพื่อให้เหล่าผีนักศึกษาได้สำเร็จการศึกษาเช่นเดียวกับเพื่อนๆ โดยมีพลพรรคมนุษย์ที่อยู่ๆก็ต้องจับพลัดจับผลูมาเข้าเรียนกับผี เรื่องราวหลอนๆจึงได้เกิดขึ้นค่ะ
เพราะว่าเขาตายก่อนที่จะเรียนจบไง เราเป็นคนจะยอมแพ้ผีเหรอ
เหลือแค่นี้จะเรียนกันต่อไหม
เรียน
มหาลัยเที่ยงคืน ร่วมทีมกำกับการแสดงโดย กฤษดาคณิวิชาพรปิยบุตรอธิสุข และคณินกุลสมิตราวงศ์หนังนำแสดงโดย ราศีบาเลนเซียกา โทนี่รากแก่น และบริบูรณ์จันเรือง
Est-ce que tu veux m'épouser?
มาต่อกันที่หนังแนวโรแมนติกคอมเมดี้เรื่องเอิงพลัสวีนที่เป็นเรื่องราวของอองตวน composer หนุ่มใหญ่ที่ชีวิตดำเนินมาถึงช่วงน่าเบื่อ เขาจึงรับงานไปทำดนตรีประกอบให้กับหนังบอลิวูดเรื่องโรมิโอแอนด์จูเลียตเพื่อจะได้เจอสิ่งใหม่ๆที่ประเทศอินเดีย และในที่สุดเขาก็ได้เจอกับอันนานภริยาท่านทูตที่กำลังจะเดินทางไปหานักพรตเพื่อทำพิธีขอบุตร เขาจึงขอติดตามเธอไปด้วย การเดินทางจากเดลีถึงเกรละจึงกลายเป็นการผจญภัยที่ทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่พัฒนาไปลึกซึ้งกว่าเดิมค่ะ เอิงพลัสวีนกำกับการแสดงโดยโคลดเลลูชหนังนำแสดงโดยชองดูชาแดง เอลซาซิเบสไตน์และคริสโตเฟอร์แลมเบิร์ตค่ะ
Qu'est-ce qu'on fait alors?
No. What's that now? I'm so tired of trying to be this perfect mom. I'm done.
เรื่องสุดท้ายเป็นหนังแนว comedy เรื่อง Bad Moms ที่เป็นเรื่องราวของเอมี่ คุณแม่ลูกสอง ผู้พยายามทำทุกสิ่งให้ลูกของเธอเป็นเด็กที่ perfect ถึงขนาดเธอเข้าร่วมสมาคมผู้ปกครองแห่งหนึ่งที่จัดตั้งขึ้นเพื่อการเลี้ยงลูกให้สมบูรณ์แบบ แต่แล้ววันหนึ่งเธอก็เกิดความรู้สึกเหนื่อยหน่ายกับความซ้ำซากจำเจ และกฎเกณฑ์ต่างๆ มากมายของสมาคม จนเธอและเพื่อนสนิทอีกสองคน จึงตัดสินใจเปลี่ยนชีวิตให้กลายเป็นแก๊งคุณแม่ตัวแสบที่พลิกวิธีการเลี้ยงลูกให้มันสะใจ สมเป็นคุณแม่ยุคใหม่เลยค่ะ
Bring down the perfect moms.
Are those store-bought donut holes, Amy?
I am going to destroy you.
I say we go punch that chick right in the tits.
Great.
Bad Moms กำกับการแสดงโดยจอห์นลูคัสและสกอตต์มัวร์หนังนำแสดงโดยมิลาคูนิสและคริสเตนเบลค่ะ
I made out with so many women tonight.
Guys, I really like whippets.
เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมอยากชมเรื่องไหนก็อย่าลืมเตรียมตัวไปชมกันให้ได้นะครับ และคชาต้องขอขอบคุณนะฮะข้อมูลจาก Major Cineplex ด้วยนะครับผม Sharing the World Best Entertainment Dreams ครับร่วมสร้างฝันระดับโลกด้วยนะครับผมเอาเป็นว่าตอนนี้มันถึงเวลาแล้วคุณผู้ชมสำหรับหนังที่เราจะมา proudly present กันในวันนี้กับ Star Trek Beyond นะฮะคุณผู้ชมพร้อมไหมผมไม่รู้เหมือนกัน แต่ตอนนี้ผมพร้อมมากๆแล้ว และคิดว่าคุณผู้ชมก็น่าจะพร้อมแล้วเหมือนกัน เพราะฉะนั้นไปชมตัวอย่างเต็มๆพร้อม ๆ กันครับกับ Star Trek Beyond นะฮะในช่วงนี้เลยครับ Cine'Pop Proudly Present ครับผม
My dad joined Starfleet because he believed in it. I joined on a dare.
You joined to see if you could live up to him. You spent all this time trying to be your dad. And now you're wondering what it means to be you.
We were overwhelmed by something we've never seen before. I know this isn't the last of my crew. But this is my last report as the captain of the Starship Enterprise.
I'm bracing for the pain and I am letting go. I gathered all my strength and I found myself. I hit a wall. I thought that I would hurt myself.
Let's make some noise.
Hold on to something!
You spent all this time trying to be your father. And now you're wondering just what it means to be you.
It isn't uncommon, you know. It's easy to get lost in the vastness of space. There's only yourself, your ship, your crew.
You really want to head back out there, huh?
What the hell is this?
They're boarding us.
Abandon ship!
My God.
I know why you're here. Why we are all here.
Our captain will come for us. Mercy will be the last thing on his mind.
I am counting on it.
Fear of death is illogical. Fear of death is what keeps us alive.
Everyone who goes there, he kills.
That's our friends out there. We can't just leave them behind.
Unity is not your strength. It is a weakness. I think you're underestimating humanity.
Hold on to something!
Fire at will! Do it! Do it!
คุณผู้ชมครับ Star Trek Beyond นะฮะก็มีการเปลี่ยนมือผู้กำกับกันนิดหน่อยนะครับโดยภาคนี้นะฮะได้จัสตินลินนะครับมารับหน้าที่เป็นผู้กำกับครับหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าอ้าวแล้วผู้กำกับคนนี้เขาเคยผ่านผลงานอะไรมาบ้างผมบอกชื่อมาคุณผู้ชมร้องอ๋อกันอย่างแน่นอนนะฮะนั่นก็คือ Fast and Furious นะฮะตั้งแต่ภาค 4 ถึงภาค 6 นั่นเองนะครับผมอ๋อเลยใช่ไหมล่ะแล้วหลายๆคนก็สงสัยว่าอ้าวแล้ว J.J. Abrams เขาทำอะไรล่ะเขาต้องมารับหน้าที่ทำอะไรเขามารับหน้าที่เป็นผู้อำนวยการสร้างนั่นเองนะครับผมส่วนมาถึงด้านนักแสดงกันบ้างฮะก็ได้คริสพายนะฮะมารับบทเป็นแคปตันเคิร์กนั่นเองครับผมแซคคารีควินโตครับรับบทเป็นสป็อคนะฮะแล้วก็ยังมีคาร์ลเออร์เบิร์นครับรับบทเป็นโบนส์นะครับแล้วก็ยังมีโซอี้ซาลดาน่าฮะรับบทเป็นอูฮูรานะฮะแล้วก็ยังมีแอนทอนมิโยชินนะครับผมรับบทเป็นเชคอฟนะฮะที่เขาเพิ่งเสียชีวิตไปนะฮะจากอุบัติเหตุทางรถยนต์นะครับผมรับบทเป็นเด็กหนุ่มอัจฉริยะนะฮะยังไงทางรายการก็ต้องขอไว้อาลัยด้วยแล้วกันนะครับและแน่นอนว่ามีสกู๊ปเด็ดๆนะฮะจาก Star Trek Beyond มาฝากคุณผู้ชมด้วยเอาเป็นว่าไม่รอช้าไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
Star Trek has been a part of my life since I was a little girl. My dad really is the one who introduced me to Star Trek. It just took me one episode to fall in love with this other world that I couldn't understand, but I felt like I could relate to. I was always very curious about the characters and the storyline. You always felt emotionally connected to the characters and whatever they were going through. This is something that's been a part of me since my childhood. It's never left me. So it wasn't like just doing a song for any random film. I love Star Trek. It was automatic. I would do anything in terms of music. It's such a big deal, not only as a fan, as a musician, because Star Trek is such a big deal across the globe. This song, it needed to be big and impactful, very emotional, dramatic, and haunting at the same time.
Krall is very complex. When you meet him, you go, oh, here's our bad guy.
I wanted a character that is there to deconstruct the Federation's ideals, but to do it in a way where he has a very valid philosophy.
We wanted him to have a complex reason behind his bad guyness.
He is damaged, but there's some empathy towards him. We want to understand why he's got such beef with the Federation.
Idris brings an incredible amount of nuance to someone who is seemingly so evil. Krall's the soloist, he is the nihilist.
He's been watching us this whole time.
Watching the Enterprise crash and burn, it felt like I was destroying a legacy. Krall is certainly going to be remembered for that.
I am counting on it.
คุณผู้ชมครับ สุดท้ายแล้วอนาคตของโลกจะเป็นอย่างไรนะฮะ และสมาชิกในยาน Enterprise จะใช้วิธีไหนในการหาทางออกกับปัญหาที่เขาจะต้องเผชิญนะฮะ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในประวัติศาสตร์นะฮะ และการผจญภัยในห้วงอวกาศด้วยกันครับผมกับ Star Trek Beyond วันนี้ทุกโรงภาพยนตร์นะจ๊ะ Good luck นะครับผม แล้ววันนี้ก็มีเกมคำถามจากหนังเรื่องนี้ให้คุณผู้ชมได้ร่วมสนุกกันด้วยนะฮะ ผมขอถามคุณผู้ชมเลยแล้วกันนะฮะ จาก Star Trek Beyond นะครับ กัปตันเคิร์กนะฮะ เป็นกัปตันของยานที่มีชื่อว่าอะไรนะครับผม กัปตันเคิร์กนะฮะเป็นกัปตันของยานที่มีชื่อว่าอะไร ถ้าใครทราบคำตอบแล้ว ส่งคำตอบกันเข้ามาเยอะๆนะครับผมถ้าเป็นผู้โชคดีตอบถูกนะฮะก็รับไปเลยฮะของที่ระลึกนะฮะจากหนังเรื่องนี้ครับ Star Trek Beyond พร้อมบัตรชมภาพยนตร์ในเครือ Major Cineplex ครับ3รางวัลรางวัลละ 2 ที่นั่งนะครับยังไงก็อย่าลืมส่งกันเข้ามาเยอะๆ ผู้โชคดีอาจจะเป็นคุณก็ได้
That's 1,000 men down there, 20,000 more on the way. We don't stand a chance.
คุณผู้ชมครับ ได้เวลามาเฉลยเกมคำถามจากหนังเรื่อง The Legend of Tarzan กันแล้วนะครับ ที่คชาได้ถามไปว่าใครรับบทเป็นทาซานคำตอบก็คืออเล็กซานเดอร์สกากานั่นเองครับ ไปดูรายชื่อผู้โชคดีพร้อมๆกันเลยครับ และคชาก็ต้องขอบคุณของรางวัลจาก Warner Brother และ Major Cineplex ด้วยครับผม คุณผู้ชมครับ และที่ผมอยู่ตรงนี้นะฮะก็เป็นลาวช์นั่นเองครับผมของทาง Mega Cineplex นะฮะเรื่องความสบายนี่ไม่ต้องพูดถึงนะฮะมีเก้าอี้ให้เราเลือกนั่งเยอะแยะมากมาย รวมไปถึงมุมนู้น ผมแอบเห็นเก้าอี้นวดด้วยคุณผู้ชม น่าจะสบายมากแน่นอนครับผมเอาเป็นว่าถ้ามีโอกาสยังไงก็อย่าลืมมาใช้บริการกันนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ถึงเวลาแล้วที่เราจะมาอัปเดตข่าวสารในวงการภาพยนตร์กันว่ามีอะไรเคลื่อนไหวยังไงกันบ้างนะกับ News Pop ทุกข่าวสารทุกสิ่งของหนังของทุกๆคนที่ pop ครับวันนี้ News Pop มีอะไรมาฝากกันไปชมกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ News Pop cine'pop วันนี้มีบัตรชมภาพยนตร์ที่ให้คุณได้ไปดูก่อนใคร เรื่องมหาลัยเที่ยงคืน ในวันอังคารที่ 26 กรกฎาคม รอบ 2 ทุ่ม ที่โรงภาพยนตร์เมเจอร์ซินิเพล็กซ์ถ้าใครอยากไปดูเรื่องนี้ก็ตอบคำถามมาว่า จากตัวอย่างภาพยนตร์ มหาลัยเที่ยงคืน ห้องเรียนที่เปิดให้นักศึกษาเรียนมีชื่อว่าห้องอะไร 1. ห้องพละศึกษา หรือ 2. ห้องศูนย์การศึกษา ถ้าใครอยากดูแล้วทราบคำตอบแล้ว สามารถส่งคำตอบมาได้ทางอีเมล และ Facebook ของทางรายการเราได้เลยนะคะ และทางรายการเราก็ต้องขอบคุณค่าย M39 ที่เอื้อเฟื้อบัตรชมภาพยนตร์มาให้เราด้วยค่ะ
และนี่ครับคุณผู้ชมคือสิ่งที่ News Pop นำมาฝากกันในวันนี้ สัปดาห์หน้า News Pop เอาอะไรมาฝากกันอีก อย่าลืมติดตามกันให้ดีๆนะครับ คุณผู้ชมครับ วันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะฮะเอาเป็นว่าผมขอบอกคุณผู้ชมอีกหนึ่งรอบแล้วกันว่ารับชมรายการของเรานะครับได้ทางช่อง True Movie Hits ครับ True Thai Film และ True Film Asia พลาดช่วงไหนของรายการไปไปชมย้อนหลังได้นะครับ ทาง YouTube นะฮะช่องของ True Cine'pop ครับผมคอมเมนต์ติชมรายการกันได้เหมือนเดิมนะฮะที่ cine'pop True Vision @hotmail.com ครับ รวมไปถึง Facebook นะฮะ ไปกดไลค์แฟนเพจเพื่อรับข่าวสารกันได้ที่ facebook.com/cinepoptruevisions ครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณนะฮะ Mega Cineplex นะครับสำหรับสถานที่ถ่ายทำครับ ขอบคุณเสื้อผ้านะฮะจากซีวโรดครับผมแต่งหน้าทำผมโดย Cover Mark New York แล้วก็ KMA ที่สำคัญขอบคุณค่ายหนังทุกๆค่ายที่เอื้อเฟื้อข้อมูลมาให้รายการ cine'pop ของเราครับ ขอบคุณคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็แฟนรายการที่อยู่ด้วยกันตลอดครึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาครับสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาแล้วครับ พบกับรายการ cine'pop รายการบันเทิงภาพยนตร์เพื่อคนวัยพ็อปได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า ส่วนสุดสัปดาห์นี้นะฮะ Star Trek Beyond รอคุณผู้ชมอยู่ในโรงภาพยนตร์ยังไงก็อย่าลืมไปชมกันให้ได้นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ